สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะวันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าลึกๆในใจเขานะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ สิ่งที่คุณเห็นภายนอกกับสิ่งที่อยู่ในใจเขามันตรงกันไหมนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ดูคลิปยาวๆของแพนได้ไปที่หน้าเพจโปรไฟล์กดลิงก์ลงไปก็จะเจอช่องทางไป YouTube นะคะ จริงๆในใจของเขาน่ะนะคะ เขาคนนี้น่ะเป็นคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะโชคโชน ทั้งเรื่องผิดหวังเสียใจนะคะ ยังดีนะทุกวันนี้ยังกลับมาฟื้นตัวเองได้ แล้วก็มายืนหยัดได้ มีอาชีพที่ดี มีการงานที่ดี แล้วก็ยังเป็นคนที่มีศักยภาพอีกต่างหาก แต่ไม่ค่อยมีใครได้รู้เรื่องราวเขาโดยแท้จริงนะคะ เพราะเขาไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องของเขาให้ใครได้ฟัง เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ มีพลังงานของความ เป็นแม่ ความน่ารัก ความน่าเชื่อถือ ทุกอย่างที่คุยกับคุณ เขามั่นใจว่ามันจะจบอยู่แค่คุณ นั่นก็คือคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็มี คุณเท่านั้นแหละ ที่ค่อนข้างที่จะได้ทราบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขา แต่ก็ยังทราบไม่หมดนะคะ เขารู้สึกไว้วางใจคุณ คุยกับคุณแล้วรู้สึกดี มีกำลังใจ มีความสุขที่ได้คุยนะคะ เข้าคอนเทนต์เลยนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณลึกๆแล้ว เขารู้สึกว่า สองอย่าง ตอนนี้สับสน ระหว่างว่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมแล้ว ที่มีความแตกต่างจากเขา ซึ่งทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง ว่า Two of Cups ใจเขาอะชอบคุณหรือรักคุณเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหรอ เพราะว่าแตกต่างกันขนาดนั้น แต่ด้วยเขามองคุณเป็นคนที่มีความดี มีความที่ว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องฐานะหรือเรื่องความแตกต่าง เขาจึงมีกำลังใจมากขึ้น เพราะหลายครั้งหลายคำพูดของคุณได้พูดออกไปสื่อสารคล้ายๆกับว่า คุณเป็นคนที่ชอบคนที่ด้านจิตใจคือมีความซื่อตรงซื่อสัตย์และจริงใจแค่นี้สเปคของคุณมีไม่มาก เขาก็เก็บรายละเอียดของคุณอย่างเงี้ย มาเรื่อยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนตรงๆชัดเจน เขาชอบนะคะ เขาก็รู้สึกว่าอยากให้คุณเป็น The Empress อะเป็นภรรยาเขา เป็นคนที่จะอยู่กับเขาดูแลเขา เป็นแม่ของลูก เป็น เป็นคู่รักอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าใจตรงกัน รู้สึกดีมากๆ เขาคิดแล้วว่ามันต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ